ก็สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับเจ๋งและก็เจ้าบ๊อบบี้อีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานนี้เจ๋งลงคลิปไก่ไปใช่ไหม สอนรักษาโรคเนาะแล้วก็มีพี่คนนึงมาเม้นใน TikTok เนาะเป็นคอมเมนต์จาก TikTok บอกว่าช่วยรักษาไก่ลงพื้นทีครับเจ๋งก็นึกขึ้นได้บ๊อบบี้เจ๋งเนี่ยก็เป็นลงพื้นอยู่ข้างนึงเหมือนกันเป็นหน่ออยู่เหมือนกันเจ๋งก็เลยจะมา ไหนๆก็เป็นแล้วก็พารักษาเลยนะทำให้ดูเลยนะครับเองก็อยากพิสูจน์ด้วยว่าวิธีนี้ของเจ๋งอ่ะมันจะได้ผลจริงไหมแบบที่เคยรักษามาหลายๆตัวแล้วหายด้วยวิธีเนี้ยมันจะหายจริงไหมวะหรือว่ามันฟุกวะที่เคยหายมาแล้ววัสดุอุปกรณ์เนี่ยที่จะพาทำเนี่ยมันก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับแล้ววิธีนี้ก็ไม่ต้องผ่าด้วยนะครับไม่ต้องผ่าหน่อไม่ต้องผ่าอุ้งเนาะ แล้วก็เป็นวิธีพื้นบ้านด้วยง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูวัสดุอุปกรณ์กันนะครับว่าต้องใช้อะไรมั่งนะครับผมโอเคเนาะไปดูในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะครับของเจ๋งที่จะต้องมีนะครับ วิธีการรักษาของเจ๋งอย่างแรกเลยคือต้องมีน้ำส้มสายชูนะครับ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะของเจ๋งจะหมดขวดแล้วอ่ะ อย่างที่สองนะครับที่จะต้องมีเลยเป็นหลักๆเลยนะของวิธีการรักษานี้นะนั่นคือกระเทียมนะครับอันนี้เป็นกระเทียมเนาะ กระเทียม นะครับเมื่อหัวมันแดดเนาะกระเทียม อย่างที่สามก็มีถ้วยนะครับถ้วย สี่ก็สำลีนะครับนี่สำลี นี่สำลีก้อนเนาะแล้วก็ห้าก็เทปนะครับ เดี๋ยว นี่ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์เนาะวัสดุอุปกรณ์พวกนี้ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดเนาะราคาก็ไม่แพงเนาะ10 บาท 20 บาทนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอาถ้วยสะอาดมาเนาะแล้วก็เทน้ำส้มสายชูที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไปนะครับอย่างอยู่คนเดียวเนาะไม่มีคนถ่ายให้ก็อาจจะผิดพลาดนิดๆหน่อยๆอาจจะมือชนกล้องอะไรอย่างนี้นะครับก็เทไป เท ตามจริงเอาเนี่ยเห็นไหมชนกล้องแล้วตามจริงเนี่ยต้องเทให้เยอะๆเลยนะครับแต่มีเท่านี้ก็ทำให้ดูก่อนนะครับ อย่างที่สองก็คือกระเทียมนะครับ แกะเนาะ แกะกระเทียม ปึ๊บ ก็คือง่ายๆครับ ต้องแช่กระเทียมไว้ในน้ำส้มสายชูครึ่งชั่วโมงครับ อย่างแกะก่อนนะ ไม่ได้เตรียมการไว้เลยแกะสดๆ เอ้าลวงอีกเอ้า รีบนะเนี่ยรีบนะเนี่ย เป็นสองข้างก็ใช้สองอันนะครับอู้กระเทียมมันมีดำๆด้วย ไม่รู้จะใช้ได้ไหม มันเผื่อไว้อีกอันหนึ่ง เราต้องเอาอันที่สะอาดสะอาดนะ แกะเปลือกกระเทียมออก เราก็รอเวลาเนาะครึ่งชั่วโมง น้ำส้มสายชูหมดขวดเลย ก็รอไประหว่างนี้ก็รอก่อนนะครับ ครึ่งชั่วโมง อย่างก็จะตัดคลิปให้ไปตอนเสร็จเนาะจะเร่งคลิปไปตอนนี้ก็รอก่อน เมื่อแช่กระเทียมไว้ในน้ำส้มสายชูถึงครึ่งชั่วโมงหรือว่ามากกว่านั้นแล้วนะครับ น้ำส้มสายชูมันก็จะซึมเข้าไปในกระเทียมเนาะเห็นไหมน้ำส้มสายชูมันก็จะแห้งไปเมื่อกี้มีเยอะเนาะมันจะแห้งไปแสดงว่ามันซึมเข้าไปแล้วแหละเราก็ใช้ได้แล้วครึ่งชั่วโมงแล้วต่อมาเราก็เอา ขาไก่มา <laughs> เดี๋ยวนะยังอยู่คนเดียวนะมันอาจจะไม่ถนัดอะเดี๋ยวหมุนกล้องก่อน ชื่อยังอยู่คนเดียวนะฮะ อาจจะไม่ถนัดถ่ายเองเนาะคนเดียว นี่นะครับเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเอาน้ำเช็ด คราบขี้อะไรเขาออกนะให้มันสะอาดอ่ะต่อมาแล้วก็เอากระเทียมเนี่ยมาบีบ ถนัดไหม บีบนะครับ บีบ บีบพอแบนอย่างนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็เอาไปแปะ ไว้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้จิงหยุดคลิปไปเพื่อเอาเทปพันขาไก่เนาะมันไม่ถนัดเนาะก็เลยต้องหยุดคลิปไปก่อนนะครับแล้วก็ทำอย่าให้มันรัดแน่นเกินไปนะครับเดี๋ยวไก่จะเดินไม่ได้นะมันจะรัดแน่นเกินไปแล้วก็ปล่อยเขายืนดู เขายืนได้ไหมเดินได้ไหม เอาเข้ากล้องสิลูกบ๊อบบี้ทำมาหากินหน่อย เดี๋ยวลองปล่อยเป็นที่โล่งดูนะโอเคเนาะ ก็ลองปล่อยเขาดูนะครับว่าเขาเดินได้ไหมเดินถนัดไหมเทปมันรัดแน่นเกินไปไหม นะครับ ดูสิ เดินได้อยู่นะครับ ก็เดินได้อยู่เนาะ แสดงว่าไม่รัดแน่นเกินไปเนาะ โอเคนะครับสำหรับวิธีการรักษาไก่ลงพื้นของเจ๋งก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหายไหมเจ๋งขอเวลาประมาณ วิธีเนี้ยมันประหยัดถูกไม่ต้องผ่าแต่ว่าต้องใช้เวลานะครับประมาณ1เดือนยังขอเวลาประมาณครึ่งเดือน1เดือนนะครับวันนี้ วันที่ 24 พฤศจิกายนเนาะ24 พฤศจิกายนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะหายวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่ากี่วันถึงจะหายจะหายวันไหนจะลดลงวันไหนนะครับแต่วิธีนี้เป็นวิธีที่อย่าง ทำมาหลายๆตัวแล้วมันหายนะแต่ไม่รู้จะฟุกเปล่าก็จะพิสูจน์ดูตอนนี้แหละนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันว่าจะหายวันไหนวันที่เท่าไหร่ใช้เวลากี่วันกี่เดือนนะครับวันนี้24 พฤศจิกายนนะครับเดี๋ยว รอดูไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวขอพูดถึงสาเหตุที่ทำให้ไก่เป็นลงพื้นหรือเป็นหน่อได้ก่อนนะครับ ก็คือสาเหตุเนี่ยหลักๆเลยมาจากพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยพรมเนี่ยอาจจะสกปรกนะครับ อาจจะมีขี้ไม่ได้กวาดขี้นะครับ สกปรกเลยทำให้เขาเป็นหน่อนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือสถานที่อีกแหละ แต่ว่าพื้นที่ที่เขาอยู่นั้นจะแข็งนะครับจะเป็นหินจะเป็นปูนอย่างเงี้ยไม่นุ่มนะครับจนทำให้เขาเป็นหน่อเป็นลงพื้นขึ้นมาได้นะครับ นี่บ๊อบบี้เขี่ยแล้ว เห็นไหมมันก็เดินได้อยู่เนาะแต่ว่าเขาก็ไอ้นี่ไงไม่ชินไงเขาก็เลยจิกจิกดูว่าอะไรมารัดขาเขานะครับ ก็วิธีนี้ก็ ทำเป็นแบบว่า วันเว้นวันเนาะ วันนี้ใส่กระเทียมให้เขาพรุ่งนี้ไม่ต้องอีกวันหนึ่งก็ถึงเปลี่ยนกระเทียมให้เขานะครับ วันเว้นวันจนกว่าเขาจะลดลงจะหายดีเลยนะครับ จะหายหมดเกลี้ยงเลยนะครับผม วิธีนี้